ให้ทุกคน เลื่อนไปทางนี้นะครับ ก็จะเจอแล้วก็กดตัวนี้เลยครับ ก็จะได้นะครับ เป็น marker อันนี้ครับ นี่ครับ เรา สอนหา combat marker ให้เรากดไปที่ตัว combat marker ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดใช่ แล้วก็รอมันเปลี่ยน map ครับ อันแรกที่เราจะกด ก็คือ อยู่หลังทีวีครับ ให้ทุกคนกดเลยนะครับ ให้ขึ้นสีขาวครับ อันต่อไปที่เราจะต้องกดนะครับ กระโดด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 ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วให้เราไปที่โซนทะเลทรายครับ ให้เราไปตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นมากระโดดนะครับ กระโดดนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ ว่าต้องทำยังไง ตรงนี้ครับ ให้เราเปิด shift lock แล้วก็กระโดดข้ามมาเลยครับ นี่ครับก็จะได้แบบง่ายๆครับ แล้วก็เร็วด้วย เราให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะ ให้มันขึ้นสีขาวเลยครับ แล้วก็กด save ครับ แล้วให้ทุกคนไปที่ ตรงนึงครับ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูครับ นี่ครับ ให้ไปที่โซน หญ้าครับ โซนที่มันมีเหมือนป่าครับ ให้เข้าไปในนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเจอกับตรงนี้ครับ ให้กดให้เป็นสีขาวครับ ต้องกดให้ขึ้นสีขาวก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับ อันที่สี่ครับ อันที่สี่อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนเนาะ นี่ครับ อันที่สี่ ให้เรากดไปให้มันขึ้นสีขาวเลยนะครับ อันสุดท้ายครับ ให้เราไปที่โซนทะเลทรายครับ นี่โซนทะเลทรายอันนี้เลยครับ ให้ทุกคนไปกดตรงนี้ครับ แล้วให้ไปตรงต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นหนึ่งครับ มันก็จะมีอะไรขึ้นมาแปลกๆครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อันแรกอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยครับ ถ้าทุกคนจำไม่ได้ก็ทำตามนะครับ อันแรก ต่อไปไปอันสอง พอไปอันสองเสร็จแล้วก็ไปอันสามเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ทำไปเรื่อยๆครับ ให้เรากดชิปล็อกด้วยนะครับ ตรงนี้ทำตามเทคนิคเลยครับ แล้วให้เราไปกดนะครับ นี่กดสิ นี่นะครับ พอกดเสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ กดเซฟ เรามาตรงนี้เราก็ไปเอาอันที่สามกันเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อันที่สี่ครับ หรือต้นไม้ต้นนี้ กดเสร็จแล้วก็ไปอันที่ห้าเลยครับ อันที่ห้าก็จะอยู่โซนตรงนี้นะครับ อันที่ห้า ในโซนนี้เลยครับ เป็นโซนนี้ครับ แล้ว ไม่ใช่โซนนี้นะครับ เป็นโซนทะเลทรายครับ นี่ค่ะ เรากดเสร็จแล้ว มันก็จะมีตรงนึงเปิดนะครับ ตรงต้นไม้ตรงนี้ก็จะเปิดเป็นรูให้เข้าเลยนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ